สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้นันทาทัพอาสาอยู่ในสวนเด้อจ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งอีหยัง วิธีการเนาะ เราซื้ออะไรมานี่พี่น้องเบิ่ง สั่งซื้อน้ำเชื้อเห็ดระโงกมาเนาะจ้า บ่รู้ว่าขวดจักบาท พ่อบ้านเพิ่นสั่งมาเนาะ เฮาสิเอามาหยอดใส่ต้นยางนา ส่วนผสมของเขาก็ใส่น้ำใส่หยังล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นผสมเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ นี่คือเชื้อเห็ดที่เราผสมแล้วนะคะทุกคน น้ำเชื้อขวดเมื่อกี้ 1 ขวด ก็น้ำเปล่าก็ 1 ขวด ผสม คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมากรอกใส่ขวดแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ กรอกใส่ขวดนี่เนาะจ้ะ แล้วก็ฝาของเขา เฮาเจาะไว้แล้วเนาะพี่น้องนี่ เจาะแล้ว เจาะแบบนี้ ฝาของเขา เมื่อกรอกน้ำเต็มขวดนี้ เราก็จะเอาไปหยอดใส่โคนต้น โคนต้นน่ะยางนาเฮาเนาะพี่น้อง ต้นน้อยๆ เฮาเพิ่งเอามาปลูกเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ศึกษาของเพิ่นมาอยู่เนาะ ถ้าบ่ศึกษามาก็บ่กล้าเอามาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดอกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เราจะกรอกแบบไหนเนาะ กรอกแบบไหนเนาะจ้ะ นี่ จะกรอกแบบนี้ เฮาก็คนๆเนาะจ้ะ คนให้มันเข้ากันแล้วเราก็จะกรอกลงไปเลย มันหกก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเรามีถังรองอยู่ เมื่อเต็มขวดเราก็จะปิดฝาแล้วก็เอาไปหยอดใส่ต้นยางนาของเราเลย เดี๋ยวขออนุญาตกรอกก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ จะถ่ายให้ดูใหม่ตอนที่ไปหยอดเนาะ นี่ค่ะทุกคน กรอกขวดประมาณนี้เราก็จะไปเทหยอดใส่ต้นยางนากันเลย เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าเราหยอดแบบไหน
มันยิ่งดีว่าซั่น
มาดูวิธีการขั้นตอนการหยอดบัดนี้พี่น้อง เพิ่นสิหยอดแบบใด ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ แหย่ไม้ลงไปจั่งซั้นติ แหย่ไม้ลงไป แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำยาง น้ำยานี่หยอดลงไป น้ำเชื้อเห็ดระโงกหยอดลงไป ให้ระบบฮากของยางนานี่มันสิดูดน้ำเชื้อเข้าไปแม่นบ่ เฮ็ดแบบนั้น ให้หยอดตอนต้นเล็กๆ อย่าไปหยอดต้นใหญ่ มันบ่มีประโยชน์เนาะจ้ะ เพิ่นว่าจั่งซั้น
ต้นใหญ่ก็ได้ มันบ่เกิน 5 ปี
อ๋อ ต้นใหญ่ก็ได้แต่อย่าเกิน 5 ปี
ว่ามา อาจารย์เขาว่ามาเราก็ว่าไป
อาจารย์ว่ามาก็ว่าไปพะนะ เอามาเบิ่งต้นนี้บาด มาดูต้นนี้กัน อันนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่าแหละแม่นบ่ ทำเหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกต้นจนเสร็จพุ้นล่ะพี่น้อง แบบนี้ทุกต้นจนเสร็จ อันนี้เราก็มาปลูกเนาะ เพราะว่าสั่งพันธุ์ยางนามา เราก็สิมาปลูก ปลูกในพื้นที่ตรงไหนที่มันว่าง พอที่จะปลูกได้ในไร่ในสวนเราน่ะพี่น้อง ปลูกไปเลย พอมันใหญ่ขึ้นมาเราก็จั่งค่อยเก็บดอกของเขาเนาะ ถ้ามาเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิได้เก็บดอกบ่ เห็ดระโงกของข้อยอะ อันนี้น้ำเชื้อเห็ดระโงกเด้อนี่
3-4 ปีเห็ดระโงกเหลือง
3-4 ปีบ่ เห็ดระโงกเหลืองก็สิเกิดติ
นี่เชื้อเห็ดระโงกเหลืองโดยเฉพาะ
ปลูกไว้ในสวนนี่แหละพี่น้อง บ่หลายดอก ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน ในพื้นที่ว่างในสวนเราเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ พ่อบ้านก็สิเป็นคนหยอดวนไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ข้อยเฮ็ดนำดอก เพราะว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็น หยอดวนไปจ้า หยอดเชื้อเห็ดระโงกเนาะ